กราบสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม yandere Simulator นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาโชว์การเล่นแบบมือถือ แบบอย่างนี้ให้ดู มันบังคับยากอยู่ เดินซ้ายไปซ้าย เดินขวาไปขวา ก็ถูกแล้วนี่หว่า เออ บางอย่างมีการกระตุกหรือไม่ก็ค้างอะไรไปมั่งนะคะ มา เดินทางนี้ดีกว่า ลงอาบน้ำผู้หญิง นี่ก็เป็น yandere เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ แต่ไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด คนนี้น่ารักเนาะ ไม่ว่างคุย โอ้ถือจานอยู่สิถึงไม่ว่าง ก็ถามได้ มา โอเคอ๋ออินโฟจัง มีอะไร อืม ก็ดูงงๆนิดนึง มา แปล
ขายดากอนได้จะได้หลายวันดูเล่นดากอนขายแล้วสาม
แปลกัน เออคือโดนโอซานะตัดหน้า ฮ่าดีโอซานะอ้าว ไม่แอบมองทำไมเนี่ย โจรไหมเนี่ย อ้าว แจ้งตำรวจด้วย โจรแอบมอง โจรถ้ำมอง ช่างเถอะ ก็yandereรุ่นสองพันยี่สิบก็ภาพสวยดีนะ ก็อาจจะดูงงๆมาก
นี่ไงเค้ก
ก็ให้แนะนำให้ไปดูวิธีสอนเล่นyandereแบบนี้นะคะ
สบายแล้ว ภาคสาม
บางทีไม่มีก็ได้ เออ มันน่าจะไม่มี แต่นี้yandereแบบจอย มันจะแสดงวิธีคู่มือตอนหลังนะคะ ไปดูได้เลย
ซ้าย
ไม่
แต่เดี๋ยวก่อน
ซ้าย
ใครจะอยากดูคู่มือก่อนก็ไปก่อนเลยนะ
และนี่ Jasmine Joker Jasmine Joker แต่พ่ออยากสุ่มเงี้ยนะเทสดูดิเนี่ยสุ่มสี่ร้อยห้าสิบได้ตัวไหนก็ตัว
ว้าว สี่ร้อยห้าสิบโอ้โห
สี่ร้อยห้าสิบดูดิสุ่มมาเนี่ยได้สามตัวได้ได้ได้ในเนี้ยตัวเดียว
ของสูงเหรอ
เออกล่องสุ่ม
ตัวนั้นดูสีแปลกกว่าเพื่อนเลยนะ หนูเคยดูแต่กล่องสุ่มงู หนูเคยให้แม่ดูด้วย แม่บอกน่ากลัว แต่ตัวสีขาวน่ารัก
เนี่ยเค้กสุ่ม มีเปกาซัสด้วยด้วย เป็นเปกาซัสด้วย คนหนักเลย
อันนั้นมีอะไรนะ
ไม่ฉันมีแครอทไหม
เรามีแครอทนะ เฮ้ เรามีมะเขือนะเฮ้ เรามีมะระนะ ฮู้ กินมะระแล้วช่วยหันมะระเราให้หน่อย
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันเบย้อนเวลาปะเนี่ยเบ
นะ
เกี่ยวกับเวลาปะเนี่ยสามร้อย
อ้าวแล้วแปลว่าแบบสมมติอะพ่อหนูทำพ่อแพ้ไปสมมติหนูแพ้พ่อไปแล้วแล้วหนูสามารถย้อนเวลาให้หนูชนะพ่อใช่ไหม สุดยอดหนูเอาไปเนี่ยพ่อ
นี่เอ็กคาลิเบอร์เอง เฮ้ยเป็นรูปดาบเป็นว่าดาบฟัน เนี่ยซื้อชุดนี้จบเลย เนี่ย
อะไรอ่ะ
ซื้อชุดนี้จบเลย
มันคืออะไรอ่ะ
ได้สนามพร้อมวาคิรีด้วย ดู นี่ไงกล่องของแท้สองพันสี่อืมสองพันสี่
แปลว่าใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่เนาะก็เท่าที่มันเล่น แต่นี่คือสนามที่กดปุ่มแล้วหมุนนะ
ไหน
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงมีสวิตช์อยู่ข้างเห็นปะ ผมมองดิสวิตช์เนี่ยนะ
มีสวิตช์สองฝั่งใช่
เฉาะทีหนึ่ง นี่คือการรีเพย์แห่งการเลือดสาด ไปตรงนั้นน่ารักเนาะ คนทำอาหารชมรมทำอาหาร เอา เอาไอคนนั้นนี่ที่มันถือเค้กถือหนมถือคุกกี้หรืออะไรก็ไม่รู้อะ ไปข้ามมันต่อ มานี่เธอชื่ออะไรฉันยังไม่รู้จักเธอเลย อ้าวเชี่ย แม่งไม่แจ้งความ เดี๋ยวแม่งตามมาไหมเนี่ยไอสภา สภาผู้ชายมั้งอืมไม่น่าผู้ชายผู้หญิงมั้ง โอ้ตรงนี้สวยดีแฮะอ้าว เชียร์หนักกว่าเดิมนั้นฆ่าตรงนี้ก็ได้ฆ่านักเลงฆ่านักเลงช็อตโอเค รุ่นใหม่สองพันยี่สิบก็ฆ่านักเลงได้ค่ะเออโห การการจับตัวแบบสิบแปดบวกปะเนี่ย โอ้ my god ไม่จับตัวสิบแปดบวก ไม่เกม yandere กลายเป็นสิบแปดบวกแบบ เออ ร้อยบวก <laughs> ขำดินี่ไงคู่มือ คู่มือแบบจอย เออ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนจอยนะ แต่พอลองไปดูใน พี เอส สี่ มันบ่มี เล่นใน พี เอส สี่ ก็ได้นะ แต่มันไม่มี เพราะหาไม่เจอ โอเค ช่างมันเถอะ อย่าเอาค้างมาแล้วไอ้เหี้ย อย่าลืมกดไลค์